สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ เป็นวันที่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับก็คือวันนี้คือวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ก็เมื่อวานนี้ผมอัปเดตในส่วนของแนวโน้มราคามันสำปะหลัง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมพูด บ่อยๆนะครับว่าช่วงมันที่ค่อนข้างจะราคาดีก็คือช่วงเนี้ย ช่วงพฤศจิกาธันวาเป็นช่วงรอยต่อระหว่างฤดูกาลมัน 65 กับ 66 นะครับเป็นช่วงมันปี 66 ที่กำลังจะออกแล้วก็ปี 65 หมดไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้ก็เป็นรอยต่อราคามันก็ค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับทุกปีนะครับ ทีนี้เมื่อวานนี้ผมพูดแนวโน้มแล้วก็มีหลายๆท่านนะครับเข้ามาแชร์แลกเปลี่ยน ข้อมูลกับผมนะครับในเรื่องของราคามันในหลายที่ทำให้ผมได้ทราบข้อมูลนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลตรงนี้นะครับในส่วนของราคามัน ที่ขายหน้าลานนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัวกับเกษตรกรนะเพราะว่าเป็นราคาที่ขายได้ที่หน้าลานย่อยนะครับที่ผ่านมาผมจะไปเน้นในส่วนของที่โรงแป้งรับซื้อซึ่งลานย่อยก็จะรับซื้อราคา ลดหย่อนลงมาจากโรงแป้งรับซื้อนะครับ ก็เหมือนที่พูดนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งแล้วก็เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นฝนก็หายไปพอฝนหายไปเกิดอะไรขึ้นกับมันนะครับทำให้เปอร์เซ็นต์แป้งสูงขึ้นเนื่องจากว่ามันไม่ได้ดูดซึมน้ำ ทำให้เวลาไปวัดเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้ำก็จะน้อยทำให้ได้เนื้อของมันที่เป็นแป้งค่อนข้างจะเยอะนะครับ พอแป้งเยอะราคาก็จะสูงมาด้วยนะครับทีนี้มาไล่อัปเดตนิดนึงนะครับว่าราคารับซื้อหน้าลานนะครับย้ำนะครับรับซื้อหน้าลานแต่ก็ต้องมียืนยันบนพื้นฐานว่าราคาแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลักๆ2องค์ประกอบนะครับที่ผมจะพูดว่าทำไมราคามันต่างกันนะครับ1พื้นที่ที่ท่านปลูกเนี่ยอยู่ใกล้โรงแป้งมากแค่ไหนนะครับถ้าใกล้โรงแป้งมากเนี่ยราคาจะสูงนะเพราะว่าร้านที่เขารับซื้อแถวนั้นเนี่ยเขาก็จะเสียค่าใช้จ่ายในการขนส่งน้อยนะเพราะฉะนั้นราคาก็จะใกล้เคียงกับโรงแป้ง2ก็คือ บริเวณนั้นเนี่ยมีลานมันรับซื้อเยอะขนาดไหนนะครับถ้ายิ่งมีลานรับซื้อเยอะก็จะยิ่งเกิดการแข่งขันในเรื่องของราคาในการรับซื้อจะทำให้เกษตรกรขายมันได้ราคาที่สูงขึ้นนะครับ2องค์ประกอบนี้สำคัญนะครับก็คือในเรื่องของสถานที่ตั้งที่ใกล้โรงแป้งไหมแล้วก็จำนวนลานที่รับซื้อเนี่ยมีเยอะไหมถ้าเยอะก็จะแข่งขันถ้ามีลานเดียวก็ผูกขาดนะครับเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้เขาก็กำหนดไปเลยว่าจะรับซื้อเท่าไหร่นะครับถ้ามีลานเดียวนะครับ ทีนี้มาดูนะครับราคานะครับผมจะไล่ไปนะครับราคาตรงนี้อ้างอิงบนพื้นฐานที่เครือข่ายลานนะครับเครือข่ายของสอลานมันที่ แชร์มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันรวมทั้งได้ข้อมูลมาจากในส่วนของที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านได้แจ้งมาในข้างล่างคอมเมนต์ของ YouTube นะครับหรือหลายๆท่านอยากจะแชร์ก็แจ้งมาได้นะครับในส่วนของราคามันแต่ละพื้นที่ ตัวแรกก่อนที่อุดรนะครับที่อุดรบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับสอลานมันที่อุดรปีนี้ราคาร้อนแรงนะครับตอนนี้โดยทั่วไปราคามันรวมนะครับย้ำว่าเป็นมันรวมนะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่รับซื้อกันอยู่ที่2บาท90ถึง3บาทนะครับมันรวมนะครับย้ำว่าเป็นมันรวม ถ้าเป็นมันเปอร์เซ็นต์ก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปนะครับมันรวมที่อุดรนะครับแถวอุดรก็มีหลายที่นะแถวหนองวัวซอกุดจับบ้านผือ แถวหนองหานแถวศรีธาตุนะครับราคารับซื้อโดยเฉลี่ยนะครับอยู่ที่2บาท90ถึง30ถึง3บาทนะครับต่อกิโลกรัมนะครับมันรวมนะครับจังหวัดแรกนะครับอุดรถือว่าราคาสูงนะครับ จังหวัดที่2นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับช่วงนี้ก็มี ทางเครือข่ายลานที่ขอนแก่นก็โทรมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันที่ขอนแก่นซื้ออยู่ที่ประมาณ2บาท70ถึง2บาท90นะครับต่อกิโลกรัมนะครับเป็นราคามันรวมนะครับราคาก็ยังถือว่าสูงนะครับ ขอนแก่นนะครับมาที่หนองบัวลำพูนะครับไปดูที่หนองบัวลำพูหนองบัวลำพูเนี่ยราคาก็จะ drop จากอุดรนิดนึงเนื่องจากว่าพื้นที่จะอยู่ไกลจากโรงแป้ง ลานที่หนองบัวลำพูก็จะมาส่งที่อุดรครับที่หนองบัวลำพูซื้อเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ2บาท60ถึง2บาท80ต่อกิโลกรัมนะครับเป็นราคามันรวมนะครับ ที่หนองบัวนะครับไล่ไปที่ชัยภูมินะครับชัยภูมิเนี่ยทุกปีราคาจะร้อนแรงนะครับแล้วก็โรงแป้งที่ชัยภูมิเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษก็คือ จะให้สิทธิ์กับในส่วนของเกษตรกรในพื้นที่ขายมันได้ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ โดยเฉลี่ยที่ชัยภูมิเนี่ยตอนนี้รับซื้อกันอยู่ที่3บาทถึง3บาท20นะครับมันรวมนะครับค่อนข้างจะสูงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับในส่วนของจังหวัดชัยภูมิแต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ไล่ไปแถวโคราชบ้างนะครับโคราชนี่ก็ราคาก็เริ่มจะสูงขึ้นมานะครับอยู่ที่ประมาณ2บาท80ถึง3บาทต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของมันรวมนะครับย้ำว่าเป็นมันรวมที่รับซื้อที่ลานย่อยนะไม่ใช่ราคาโรงแป้งนะครับ แล้วก็แถว ไล่ไปแถว สกลนครนะครับสกลนครตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูกาลมันกำลังจะเปิดร้านนะครับลานย่อยกำลังจะเริ่มเปิดก็เปิดที่ราคาประมาณ2บาท60ถึง2บาท80นะครับต่อกิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงนะครับ นี่คือราคาที่ผมได้มาจากร้านย่อยที่เป็นเครือข่ายนะครับเป็นราคาส่วนใหญ่อยู่ในภาคอีสานนะครับราคาจะสูงทีนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ลงคลิปไปปรากฏว่ามีทางท่านผู้ชมที่อยู่แถวภาคกลางนะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนนะครับปรากฏว่ามันที่ภาคกลางราคาจะต่ำนะครับต่ำกว่าภาคอีสานเยอะอย่างเช่นที่กำแพงเพชรก็แจ้งมาว่าประมาณ2บาท50ถึง2บาท60ต่อกิโลกรัมนะครับ ที่กาญจนบุรีนะครับ2บาท20ถึง2บาท40ต่อกิโลกรัมนะครับที่ชัยนาทก็เช่นกันนะครับราคาประมาณ2บาท20ต่อกิโลกรัมนะครับราคามันรวมนะครับภาพรวมของภาคกลางเนี่ยราคาจะต่ำกว่าในส่วนของภาคอีสานนะครับ หลักๆเนื่องจากว่าแหล่งมันสำปะหลังหรือว่าโรงแป้งส่วนใหญ่เนี่ยจะตั้งอยู่ที่ภาคอีสานนะเป็นหลักเพราะฉะนั้น ในส่วนของราคาภาคอีสานก็ค่อนข้างจะร้อนแรงกว่าในส่วนของภาคกลางนะครับ ก็อย่าลืมนะครับก็ทุกท่านที่รับฟังรับชมคลิปนี้แล้วถ้าบริเวณของท่านราคาเท่าไหร่ก็ inbox เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเราจะได้ทราบข้อมูลนะครับก็จะได้เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนกันจะได้รู้ว่าเราซื้อเราขายได้เท่านี้นะบริเวณอื่นเขาขายได้เท่าไหร่นะครับก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนกันนะครับก็เป็นชุมชนในส่วนของกลุ่มผู้ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ในส่วนของลานนะครับ ช่วงนี้พี่น้องที่ทำลานก็ค่อนข้างจะโอดควานนิดนึงนะครับก็คือในเรื่องของต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับปีที่แล้วซื้อมันอยู่ประมาณ2บาทนะปีนี้ต้องจ่ายตังค์เพิ่มมาประมาณบาทหนึ่งต่อ1กิโลกรัมนะก็คือซื้อมาเป็น3บาทก็คือเป็นต้นทุนในส่วนของคนทำลานที่ต้องลงทุนเพิ่มในส่วนตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์กดกระดิ่งนะครับช่องส.เกษตรวันหยุดนะครับก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับการเกษตรมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านครับขอบคุณครับ